โอเค6 โมงเราสามารถนอนได้
อ่า
เออโอเคต่อไป6 โมงอยู่
อุ้ยเสียงอะไรสั่นวะ
ไม่เดินผ่านไอ้นี่หรือเปล่า
แม่งตีชัวร์ผมว่า ทำกำแพงไททันต่อกันสักหน่อย
เดี๋ยวพี่ไปเอาไปเก็บของมา ทุบน้ำหน้า ไปแต่เช้าเลย
ตื่นแต่เช้ามืด
อืม
สวยโลน
ไอ้ตัวอะไรนี่มันจะไล่เราไปจนถึงเมื่อไหร่
เป็นกว่าจะหาชีวิตจะหาไม่ผมว่า
ไม่รู้อ่ะ
ขยันไล่จะด้วย ไม่ติด
ที่ตอนเช้าไม่มีแมลงอะไรมาขวางทางเลย
ดื่มน้ำดื่มน้ำ อุ้ยเนื้อว่า ลูกออส จะเน่าแล้ว
รีบกินเร็วทุกคน
เพราะมันมีมดแบบว่าหน้ามืดตามัวมาจะฆ่ากูตาแดงฉ่ำมาเลย
นะ อุ้ยแล้วมดใหญ่แน่เลย
มดใหญ่ปะ
ไม่รู้ใหญ่ไหม กูวิ่งไม่หันหลังเลย
เออ
หา
My lucky backpack. Ugh. I've had worse, I guess.
กูชักจะเกลียดแมงมุมซะแล้วล่ะ โอ้โห
ว่าจะเอียนแม่งเลย
โยนอย่างเดียวเลย
พี่ปาร์คถ้ามันโดนผมคอหักขึ้นมาทำไง
ไม่โดนไม่โดนพี่คำนวณไว้แล้วครับไม่ห่วง
โอ้
เขาแพงใน
เด้งเข้าไปข้างใน
หมดแล้วไหม
แล้วกูไม่สน
มันออกมาไม่ได้
ไม่ออกไม่ได้จริง
ไง
มันออกมาไม่ได้
<laughs> ไอ้ควาย
เจอ ฟิสิกส์แล้วไงเจอพวกกูแล้วกัน
น่าจะพอแล้วแหละผมว่า
เอาละเอาละ
ทำกับข้าวไว้กินเลยครับหิวมาก
ได้เลยครับ
สภาพกูจะบูดหมดแล้วเนี่ย
เออพี่พัก
อย่าเพิ่งบูด
ได้ครับ
บ้านที่แสนสุขสันต์ของเราก็กลับมาแล้ว
ว่าหลังจากที่ เจออะไรก็ไม่รู้ใครเอาหอกทิ้งไว้ตรงนี้ ชิคกี้ดาวชิคกี้ดาวชิคกี้ดาว ผมหงุดหงิดมัน
มันโดดมามันเจ็บปะวะ
ลอง โอ้ยอุ้ยแรงพี่
เนี่ยพี่เลยเอาโยนใส่มัน
ครึ่งหนึ่งอะเมื่อกี้ กำแพง เห็นต้องหงุดหงิดว่ะสักหน่อยนะ โอเค ใครกินอะไรอะ
สักพักมันทำกับข้าว
พี่ตักน้ำ
ของไอ้ผัก ผักกับข้าว
ใช่ใช่
เอาว่ะ
เนี่ยมันเหลืออีกไม่กี่นาทีนะเนี่ยสองอันเนื้อลูกออสปรุงสุกสองอันเลย
อ๋อโอเคเดี๋ยวกูไปกินกูลืม อันไหนกล่องไหน
Get down
กล่องซ้าย
get down นี่เสียงอะไรแน่เสียงอะไรแน่ แมงมุมไม่น่าเลยมัน
เอ้ยทำไมออกไม่ได้นะมึงออกไม่ได้นะ
เอาไม่ได้นะ
มึงเจอเหลี่ยมคนไทยไงไอ้สัส
<laughs> ผมประดิษฐ์รูปมัน
กินก่อนหมดอายุ
นี่ผมว่า นี่คือหัวของสัตว์ที่เราเคยฆ่ามานะ
เชี่ย
ที่มีหัวมดปะ
มันมีอยู่ครับเต็มเลยนี่
เออ
นี่เป็นเหมือน production ในพานเลยพี่ดูเลย
เธอทำไมนอนไม่หลับ
เท่ปะ
ที่ไม่อยู่ดิ
ทำไมตื่นมาเขาร้องดังเหรอ
นี่ก็คือ ผลของตัวอะไร
เจ็บนิ้วชี้ไหมนอนท่าใดบุ
นอนทับนิ้วเหรอ
I'm the next
ไม่เยอะ
level
นี่เนี่ย อืม
next level
อ้วนตามเธอมา
นี่
เชื่อถ้าเกิดแบบ แม่มาเห็นนี่เราเขาจะ ว่าใครมาสร้างไอ้ทีนี้ปะเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรร้องอะ
หึอะไรเนี่ย
ที่มีตูดแมงมุมปะ
อีโมติคอนปลดล็อกการโบกมือ
นี่
ก็คือแถวนี้เป็นตอไปหมด
โคตรเท่ อะไรอะ
มองเห็นอะไรอะ
ไม่ผมกดผิด มัน โคตรจะเฟี้ยว
ว่าจะเฟี้ยวบะเมี้ยวกิ่ว
มันคลิป
อืมอะไรนะ อืม
ที่พิมพ์อันนี้ไว้ให้ได้ปะไอเนี่ย ไอที่เก็บของอ่ะ
พิมพ์ยังไงครับ
มึงแบบว่าทำแปลนไว้อะ
มีแบบ วาง น้ำแปะเออ
อ๋อ
พูด
นายก็ไม่บอกว่าทำแฟนพิมพ์พี่ก็นึกว่าให้พิมพ์อะไร
ผมนึก คำอยู่
บ้านเราก็จะมีแผ่นดินไหวแบบว่า นิดหน่อย
อืม ติ๊กตักติ๊กตัก
โอ้เรนั่งสบายกว่าเพื่อนเลย
เฮ้ย ไอแมงตดโซโล่ไหวไหมวะ โอ๊ยมันตด โอ๊ย แม่งตดใส่ พี่พักช่วยด้วย
นี่พี่รู้ว่าไม้ต้องพูดอย่างนี้พี่เลยต้องรีบมา
มันจะตดโอ๊ยตดใส่ผม
อะไรไม่น่าไม่หมดแบบนี้
เออ
โอ้
จะตดมันจะตดมันจะตด
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูติดอะไรเนี่ยอ๋อ
ตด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 โอ้โหแม่งโอ้โหแม่งพ่นใหญ่
อ้าว
ไม่ได้ละนึง
โอ้ไม่ตรวจละไม่ตรวจหรอ โอ้ไม่ได้บล็อกด้วย
มันติดแง่งมันติดแง่ง
โอ้
ผมเหนื่อยปะโอ้ชิต ตายแล้ว โอ้สุกเออตายไปดิสวย
ตายครับ อุ้ยได้กล่องแก๊สเดือดมา
พี่เก็บไปยัง อ๋อพี่เก็บแล้ว
สวยโล อะไรครับ
พี่เก็บมันไปแล้วใช่ปะ
เก็บแล้วครับเก็บแล้ว มันปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บแถวนี้มันอยู่ไหนวะ
ลืมใบไม้แห้ง แต่ตอนนี้คอปูแห้ง
อ๋อแห้งอะนะ อ่าเจอแล้วนี่ไงสถานีโอ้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  มาพร้อมกับ
โอ้โหเฮีย
โอ้ยชิต โอ้โหตามกูด้วยเข้ามาดิเหี้ย มาบ้านกูแล้วมึงจะตกใจ ว่ามึงเข้าบ้านไม่ได้ยังไงล่ะไอ้เป็ด
นี่ไม่เห็นมีอะไรตามไม้เลย
มันคือไอ้แมงตดแบบเวอร์ชั่นแบบ เวอร์ชันใหญ่อะ แบบแมงตดอะ
อ๋อ ถ้าตัวเล็กเหรอครับ
แมงตด
เองเล่นได้ตลอดจริงๆในมุกเนี้ย ไม้ว่าเราต้องออกล่าแล้ววะ
ไปพี่ เดี๋ยวผมตอนนี้นะ ผมหาที่ทำยา
กูคิดไม่ออกเลยกูจะสร้างกำแพงหรือว่าสร้างพื้นข้างบนก่อน
เปิดไฟทั้งกลางวันกลางคืน
เราผลิตไฟฟ้าใช้เองเราผลิตหลอดไฟใช้เอง
โอ้อะไร
อะไรวิ่งผ่าน
เสียงอะไรอ่ะในดิน
แพร่มาเลย โอ้ยมึงตามหลังกูมาจริงเหรออุตส่าห์กูไม่ หันมามองอกหักดังเปาะอารมณ์เจาะ
เดี๋ยวอืมอืมอ่ะอืมเออเออ
โอ้ โอ้ยเฮียเข้าหลังเหรอ
เฮ้
ว่า
ย
ว่าผมพร้อมแล้วเว้ย
ทำไมกูไม่กดวิ่งไววะ
แม่ไปต้นโอ๊กกับพี่เลย
เอ๊ะ ไปไหน โอ้ยติดหัว
ไอ้จ่าฟุกบอกว่า นอนอะไรตื่น ตี 3ผมก็ไม่เห็นตื่นมาทำเลย
โอ้แม่งหมดเต็มไปหมดแม่งหมดเต็มไปหมด ไป แดกให้หมด
ไม้ฆ่าสัตว์น้อยได้ลงคอ
แอบกิน ผิดต้น
ไม่เต่าทองนี่มันน่าเจ๊ยจริง
<laughs> พี่อยากข้าวขนาดนั้น
ๆเขาอยากได้ของของมันมา
ลองปะล่ะมา
ห้อง เดี๋ยวหาของก่อนแล้วกัน
โอเค
เอาลูกโอ๊กก่อน
โอ้ที่บ้านเราไม่มีแล้วหรอ
ให้ไปเก็บไปไว้เฉยๆครับ
Peeping goggles equipped.
ของเต็มจะด้วย
โอ้ยเซ็ง
เซงชมอละ
ชมวนแหละ
เอ้าพี่ไปไหนแล้ว
พี่อยู่ฝั่งครับ อู้ อู้อู้ อู้
ไหนพี่เกิดอะไรขึ้น
แมงมุม ดื่มหรือตายเออกูดื่มไม่ได้กูหาน้ำก่อน
คือพี่ลืมกินน้ำหรอ
ใช่ครับดื่มน้ำสกปรกเนี่ยมา โอ้โหติดพิษ
But this is bad.
อีกแบบ มันจะมีหินที่แบบประมาณเนี้ยไหม
ไหน พี่ไหนแล้ววะ พี่ไปไหนเนี่ย
นี่ฝั่งนี้ครับฝั่งซ้ายข้างหน้าไม้ ขวาขวาขวาหาตรงหลัง
อ๋อเห็นละ
มันจะเป็นเหมือนหินก้อนกรวดอย่างเงี้ย เนี่ย
อ๋อมันคือเอาไปอัปเกรดใช่ปะ
ที่มันสามารถทุบได้ ใช่ใช่แมงมุมข้างในวะ แต่ว่าอันนี้มัน ก้อนกรวดไม่รู้ใช้อัปเกรดได้หรือเปล่า ก้อนกรวดก็คือก้อนกรวด
อ๋อ มันไม่ใช่หินอะไรนี่แต่มันเหมือนแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ครับ
แต่คนละสีอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
จะค่ำแล้ว
เดี๋ยวก่อนยังหาหินไม่เจอเลย นี่ไม้ทุกๆอันเลยปะเนี่ย
ใช่ หินกรวด
ใช่อันนี้หินกรวดครับ
เพราะว่าไม่ใช่
น่าจะสปอนขึ้นมาใหม่ไม่รู้อ่ะ แต่แมงมุมสองตัวนอนหลับอยู่ในถ้ำ
เรากลับบ้านก่อนปะ
ได้ได้ครับได้
ใช่ก็ทิ้งฟันกลางไว้ตรงนี้วะ หินกรวด
อืม
No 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 what is that?
อืม
No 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 what is that? I wanna know. No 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 no. I wanna know. I wanna know. I wanna know no no no. เฮ้ยตรงนี้หินเยอะ ต้องมีสักหินแล้ววะผมขอแวะแป๊บ
ต้องมีสักหิน
ตัว
โอ้ตัวตดว่ะ
หินกรวดแม่งหมดเลย ไม่ได้เขียนว่าหินอะไรอะ
หิน
That tastes
หินเหล็กไฟ
ใช่ครับพวกหินอะไรอ่ะ ไม่รู้พี่
หินบี
ใช่ครับอะไรอ่ะ
บินไปเลยทีนี้
อืม
ไม่เจอเลยกลับบ้านก่อนเดี๋ยวมืด ไม่อยากนอนดึก เดี๋ยว
มันจะเขียนว่าหินไอ้
อะไรลูก
อะไรวะ ควอตไซต์เหรอ
เขียนอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับควอตไซต์ปอกมันเขียนอย่างเงี้ยแหละ
คอไซเปาะ
ใช่ควอตไซต์ปอก ปอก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 
แต่ไม่ว่าจะมีตาแต่ไม่ว่าจะมี
ไม่พี่ว่าเราต้องไปค่ายเจ้าตดที่อยู่ตรงนั้นนะวะ ตรงวิจัยเราอ่ะ
ไอ้ตดใหญ่เหรอ
ใช่
เราไม่มีหน้ากากไหมไม่นำหน้ากากก่อนไหม
ไม่รู้ มันต้องไปฆ่าแมงอะไรแมงมอดเหรอ
เดี๋ยวไม่ดูวัตถุดิบ นอนได้นอนได้กี่โมงตอนไหนวะเนี่ย6 โมงใกล้ละ
หน้ากากกันแก๊สโอ้โหขนตัวลิน ขนตัวลิน แล้วก็ชิ้นส่วนแมลงตัวแบน
ขนตัวเลี่ยนนี่มันไอ้นี่ปะ มันคืออะไรวะ
อะไรอ่ะ
มันคือขนแมลงอันนี้นี่
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ตัวลิ่นน่ะมันคือตัวอะไรวะลืมละ
มันคือตัวอะไรวะ
ไอ้เนี่ยปะ ไอ้ขาวๆอ่ะ
ขาวขาว เคยเห็นเหรอ
ไอ้ไหลน้ำปะผมเพราะว่าผมมีอยู่นะขนตัวลิ่นอ่ะมันผมจำได้ผมเคยเจอมา
ไล่น้ำเหรอเฮ้ยเดี๋ยวลอง ลงน้ำไปดู อีก18 นาที
อ๋อแมงวัน ใช่
งั้นเราก็ไปหาค่าแมงวัน
แมงวันมันอยู่ตรงเนี้ยไอ้สระน้ำอะที่อยู่ข้างบนอะ
ใช่ อ๋อพี่ก็มีนี่หว่างั้น ไม่มีเธออยู่อีกแล้วไม่มีโอกาส
แล้วชิ้นส่วนแมลงอันนี้มันอันนั้นมันคือชิ้นส่วนแมลงนะ
ชิ้นส่วนแมลงตัวแบนนี่คืออะไรวะ
มันห้อยไม่ได้เลยแฮะ
ผมพยายามห้อยแล้วอันเนี้ยผมแต่ผมไม่รู้แม่งห้อยยังไง
มันน่าจะห้อยกับแบบพวกแข็งๆอ่ะ เดี๋ยว ข้างบ้านได้ปะ ไม่ได้ พื้นผิวไม่ถูกต้อง พื้นผิวแบบไหนถึงจะถูกต้องจ๊ะ แม่หนุ่ม
นั่นมันสเตทนะครับที่แบบไหน
เป็นที่เธอต้องการ
แต่ยังไม่เคยเห็นอันไหนที่มันแบบว่าถูกต้องเลย
อย่างเงี้ยเนาะ
สรุปมันต้องห้อยกับอะไรวะ โอเคห้อยกับกิ่งไม้ ขอนไม้อะ
อ๋อ
อืม
ไปไปไปนะ นอนกันยังครับทุกคน
กูจะได้ใช้กูต้องเดินมาขนาดนี้เลย มาดิ กูเนี่ยมาดิ
มันซ่อมแซม
นอนได้แล้วบอ
ได้แล้วครับได้แล้ว
ไปแล้วครับ
I'm ready to eat my pillow. I'm so tired.
พร้อมจะไปนอนกันทีแล้วฉันเหนื่อยแล้วอ่ะ